ทางอื่นเขามีดอกมงดอกไม้แล้ว ตอนนี้ ดูกิ่งไม้ไปก่อนนะทุกคน <laughs> กิ่งไม้ไปก่อนนะ เขามาทำความสะอาดดู บริเวณ ทั่วเลยจ้ะ เพราะว่า เขามาดูดเอาก้อนกรวด <laughs> กลับไปไว้ใช้ปีหน้า <laughs> ก็ล้างทำความสะอาดพื้น สะอาดจ้ะสะอาดหน้าสะอาดตาดี สะอาดสะอ้านดี <laughs> ตอนนี้จะเห็นจักรยานเยอะหน่อยนะทุกคน เพราะว่าทุกคนปั่นจักรยานแล้วเนาะ เราก็ว่าจะซื้อจักรยาน เพิ่มอีกคัน เพิ่มอีกคันหนึ่ง จะได้ ครบ <laughs> จะได้ครบทุกคน โอ้ยหนาว หนาวจริงๆเลยทุกคน หนาวอีหลีทำไมมันกลับมาหนาวอีก สวยนะทุกคน สวยไหมสวยไหมดอกไม้
จ้ะทุกคนวันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะนะทุกคนก็จะผัดไส้ไว้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปห่อเนาะอันนี้เป็นไส้หมูกุ้งเนาะทุกคนนี่หมูบดแล้วก็กุ้งสับ ใส่กุ้งด้วยจะหอมมากทุกคน ผักก็มีนานาชนิดเลยทุกคนมีแครอทมี ถั่วงอกแล้วก็มีวุ้นเส้นตรงนี้จ้ะ นี่จ้ะผัก <laughs> กาดกับกระหล่ำจ้ะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเครื่องปรุงยังไงเดี๋ยวเราผัดไปเราก็บอกไปเนาะทุกคน เดี๋ยวผัด น่าจะผัด2รอบจ้ะ กระเทียมจ้ะ โอเคค่ะทุกคน ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ น้ำตาล ซีอิ๊วเห็ดหอมจ้ะ อย่างละนิดละหน่อยแล้วกัน ซอสปรุงรสจากฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวานจ้ะ ลืมซอสหอยทุกคน
ตรงนี้
ซอสหอยนิดหน่อยอ่ะอย่างละนิดละหน่อยจ้ะ ผัดไปก่อน กระทะนี่มันเริ่มติดแล้วทุกคนมันเก่ามากแล้วมันหลายปีมากเลย อันใหม่ซื้อมาก็ไม่สะใจเท่าอันนี้เลย <laughs> ผัดไปก่อนจ้ะ ใส่วุ้นเส้นไป แครอทจ้ะ ถั่วงอกจ้ะ กะหล่ำกับผักกาดจ้ะ ใส่ผักเยอะๆชอบผักเยอะๆเวลากินวุ้นเส้นก็ไม่เท่าไหร่กินกับผักนะใส่ผักเยอะๆอร่อย จ้ะทุกคนประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ พริกไทยป่นจ้ะ
ปรุงรสตามชอบเนาะใครจะใส่อะไรก็ใส่จ้ะ ใครจะมีเห็ดหอมด้วยก็ได้เนาะแต่ว่าหนุ่มๆไม่กินเห็ดหอมไงทุกคน ใส่อะไรก็ใส่ละตามเราชอบจ้ะ เสร็จแล้วหนึ่งกระทะทุกคนเดี๋ยวขอผัดอีกหนึ่งกระทะนะทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีการห่อกันจ้าเห็นกันบ่อยๆเนาะ เสร็จแล้วจ้ะน่ากินบ่ ผัดแค่นี้ก็น่ากินแล้วจ้ะ จ้ะทุกคน อันนี้คือเราผัดสองกระทะเนาะเราก็จะคลุกให้เข้ากัน รสชาติมันก็จะได้แบบ เหมือนกันหน่อย <laughs> เพราะบางทีผัดสองกระทะรสชาติยังไม่ได้เหมือนกันเลยนะทุกคน น่ากินไหมทุกคนแค่นี้ก็แบบ ตักคลุกเคล้าก็โรยน้ำปลาพริกนิดนึงก็อร่อยแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> ทุกคน ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวรอให้เย็นนิดนึงเดี๋ยวเราไป แล้วก็ ไปห่อกัน ประมาณนี้จ้ะ โอ้อีหยังเนาะนี่โคโลเทเนาะ <laughs> โคโลคักจ้ะ ได้เวลาห่อแล้ว ใส่ถุงมือแป๊บนึง <laughs> ที่ใส่แว่นตาเพราะอะไรทุกคน เวลาเอาแผ่นออกอะมันมองไม่เห็น <laughs> ต้องใส่แว่นตา โอเคทุกคนเรามีไข่เนาะเรามีถาด นี่ถาด ใส่ แล้วก็มี นี่ <laughs> ใส่เย็นแล้วจ้ะทุกคนเย็นแล้วเย็นแล้ว ก็เป็นแผ่นแป้งแบบนี้นะทุกคนมีหลากหลายมากเล็กใหญ่กลางอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคนอันนี้คือไซส์ใหญ่เลยเนาะ แล้วก็จะมีแบบอันนี้40ชิ้นนะทุกคนแล้วจะมีแบบสี นี่เป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็สีชมพูเนี่ยน่าจะ50ชิ้นนี่แหละ แต่เราซื้อแค่40ชิ้น ประมาณนี้ วันนี้ไม่มีคน เอาแผ่นแป้งออกให้นะทุกคน <laughs> โอ๊ย พากระคาด โอ้ยแผ่นแป้งนี่ เสียแล้วมั้งเนี่ย ดูมันไม่โอเคเลยเนี่ย ดู น่าเกลียดมากอะ น่าเกลียดมากทุกคนดู แข็งมากดู ขาดนะ ดูไม่รู้จะได้กี่แผ่นนะทุกคนดูก่อนโอเคเดี๋ยวเรา ห่อกันเลย ใหญ่ กี่แผ่นนี่ มองไม่เห็นละ ทุกคนคือเสร็จเรียบร้อยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าได้กี่ชิ้นเหมือนกัน เพราะว่า พอแกะห่อออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยทุกคน มันจะขาดครึ่งอย่างนี้แล้วก็ จะแข็งอย่างเงี้ย <laughs> หลายแผ่นเลยที่แข็งแบบนี้ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราละลายน้ำแข็งไม่นี่นะ คือมันขาดตั้งแต่ตอนที่มันแช่แข็งอะ ตั้งแต่นี่ดูมันเป็นอย่างเงี้ย หลายแผ่นเลยทุกคน บางอันเราก็เลย ใช้2แผ่น เช่นอันเนี้ยใช้2แผ่นทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปทอดกันจ้ะ <laughs> อวบมากทุกคน <laughs> อวบจริงๆ ทุกคน
บอเปีย
ได้เวลาทอด
สงสารแม่เพราะว่าวันนี้แม่ต้องทำคนเดียวทุกคน
สงสารแม่
ไม่มีใคร แกะ แผ่นออก
เหรอ
ครับ
โอ้ยขอบคุณอีหลีเด้อ ขอบคุณที่คิดถึงนะหยองคิดถึงเหมือนกันเพราะว่าแกะอยู่คนเดียว
ครับมันนานมากใช่ไหม
ทอดไปให้เหลืองกรอบ
ให้เหลืองกรอบ เลย ไม่หิวข้าว
หิวข้าวอีกอ่ะ
หิวข้าวตลอดทั้งวัน
ทุกวัน
ทุกชั่วโมง
เอ้ยทุกชั่วโมง3 ชั่วโมงทีเถอะ
บีซีสอง ต้องบอกต้องกินแล้วก็ต้อง พัก3 ชั่วโมง
ใช่ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่อยกินอีกรอบหนึ่ง
กิน1 ชั่วโมงแล้วก็พัก3 ชั่วโมงหรือว่าผม กิน3 ชั่วโมงแล้วก็พัก1 ชั่วโมง
อเล็กกิน3 ชั่วโมงแล้วพัก1 ชั่วโมง โอ้ยคักแน่พี่น้อง อีกนิดนึงจ้า ได้ยัง
ได้แล้ว
โอ๊ะ เผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวทุกคน
ถาดนี้แม่ไม่ค่อยใช้บ่อย
แม่ไม่ได้ใช้ Eko.
จริงบอก
Det är 50 kronor. Måske för den docken.
Nej.
Jag köper som vit. Oj, oj, กระเด็น
มันก็เต้นตากทุกคน นี่ก็ได้แล้วทุกคน ระวังไม่ให้มัน ตก เพราะตกมันโอ้ยอดเลย
เจ้า
ได้ยินเสียงมั้ย เสียงกรอบกรอบ
เสียงกรอบกรอบ
ต้องใส่ข้างนี้ทุกคนให้มัน balance
ฮัลโหล
ทำนานมากแต่ว่าทอดแป๊บเดียว
ทำนานทอดแป๊บเดียว แม่ก็ทำไม่นานนะหยองเอ้ย
แต่ว่าผมไม่ช่วย
ไม่เป็นไร
ครับโอเค ทอดครั้งสุดท้ายทุกคน เหลืออีก5ชิ้น ปฏิโทโอ้โห
ได้แล้ว อันนี้มันยาว
อ้าวทำไม
มันยาว ทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้ะ B är bra.
Ja, det var jättebra med
Skriker
Jag vet!
Finne.
Det var fult.
Jag vet inte vad finnar är. Mina håller på att gå bort.
โอเค
Jag kan inte se ut så här. Jag kan inte se ut så här.
Får spara lite skägg då liksom.
Du får inte använda min kräm. Den är min.
Jag använder inte din kräm.
Basiron.
แค่เม็ดเดียว
Ja, det var på min med ก็ไม่ต้องมาสูงไม่ต้องมาไกล
เอาแมทธิวมีเยอะมาก
แล้วผมไม่มีเม็ดก็ถ้าผมมีเม็ดมันจะเห็นชัดแล้วก็จะเห็น ใหญ่มาก
คือ อเล็กมีตื่นขึ้นมามีสิวหนึ่งเม็ดร้องไห้ ดูน้องเต็มหน้าน้องไม่ร้องหรือไงน้องซีเรียสอยู่เครียดอยู่
แต่วันนี้ไม่เหมือน แต่วันนี้ไม่เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าผมไม่มีกับเหมือนน้อง
อืม
ก็ถ้าผมเพราะว่าผมจะไม่มีสิวทุกคน
มันเรียกฮอร์โมนมันมีทุกอันนี้แหละกินอะไรมันก็ไม่หายมัน
ครับ
กินยารักษาสิวมันก็ไม่ดี
เดี๋ยวทุกคน ผมไม่มีหน้าเหมือนน้องก็
อืม
ผมจะไม่มีสิวทุกคนก็
อืม
ถ้าผมมีสิวมันจะเดสลัก
มันจะรู้สึกไม่ดี
วันมันขับทุกคน
แล้วคิดว่าน้องมี
เอาไม่
มีวันรู้สึก
ชอบตอนคนอื่น
Men
ได้ซิลหนึ่งเม็ดแล้วก็ร้องไห้
alltså, det är inte. Men det är inte det.
คนอื่นได้สิวหนึ่งเม็ดแล้วก็ร้องไห้ก็มันไงร้องไห้เมื่อเช้านะ
แมทธิวไม่ชอบ แมทธิวโกรธมาก
Nej,
ใช่เพราะว่าเม็ดสิวมีเยอะใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
เหมือนกัน
แล้วก็เข้าได้หนึ่งเม็ดน้อยน้อยแล้วก็เข้าร้องไห้
ดูแมทธิวไป20 เม็ด น่ะ
Men det är forskjellig.
อ้าว20 อะไรมันเยอะกว่านั้น
<laughs> เยอะกว่านั้นเหรอ ก็
Men det är forskjellig. Det är annorlunda.
รู้ว่ามันแตกต่างรู้
Men klaga inte.
Jo, var det inte du som bara...
ว่าจะได้กินข้าวบ่ ลูก
Var det inte du som precis... Ja.
Ja, men om jag får chansen, jag får se.
ครับทุกคน กินปอเปียะ
เป็นกินปอเปียะโอเค โอนับ
Det är nio de här två, åtta de andra.
Okej, bror, vi tar den.
Nej. Jo, det är det.
Vi tar den.
เอาวัชกุลทุกคนกินปอเปี๊ยะกันจ้าทุกคนจ้า
Men jag kan inte äta nio.
ไม่เป็นไรเหลือเท่าไหร่ก็เอาเก็บไว้
Wow.
Ja,
Sallad.
กินไปก่อน
ไม่มีอะไรตักทุกคน Jag tar först.
ก็ใช้มือก็ได้หยอง
กินไปก่อนใช้มือหยิบไปเลย ตัวเองไม่กิน dressing อ่ะเอามาทางนี้พ่อกับน้องเขากิน ทุกคนมา ทอดเหลืองเหลืองเหลืองกรอบกรอบจะนั่งเถียงกันจนจะไม่กรอบแล้วเด้อ
อยากบอกทุกคนรู้ว่า น้องมีปัญหากับสิว
อืม
แล้วก็น้อง มันเจ็บ
มันเจ็บหัวใจใช่ไหม
เลยนะ Ja. แล้วผมไม่พูด om น้องผมพูดเราตัวเอง
ใช่เราไม่พูดเรื่องคนอื่นถูก
เพราะผมพูดเองผม
เจ็บเอง
จริงๆ ผมจริงๆจะไม่มีสิวทุกคน
อืม
แล้วก็ถ้าผมมีสิวมัน alltså
แมทธิวก็เป็นเหมือนแม่ตอนสมัยแม่ไอเป็นวัยรุ่นอะสิวเยอะ อืม
Alltså, det räcker. Jag pratar om mig själv. Men hon frågade, jag sa ja fyra gånger.
Hon frågar ju bara.
Jag sa ja fyra gånger. Hur ska vi börja?
Jättetaskig mamma.
Jag börjar. Jag börjar.
คบผู้ดีเลยไหม รอไม่ได้แล้วไงหยอง
อืม แม่มีตำแตงด้วยทุกคน ตำแตงก็มี
อืม
ขอสิ่งนิดหนึ่งครับ
อ่ะแม็กเอาน้ำจิ้มเปลี่ยนกันแม่เอาน้ำจิ้มนั่นมันเยอะ
ไม่ไม่ อ๋อใช่ครับเอามา
ตัวเองไม่ชอบน้ำจิ้มเท่าไหร่
ยู
อืม
ยู
แม่น้ำจิ้มอันนี้ตัวเองไม่ค่อยกินเท่าไหร่ไง
ยู
Bästa burrarna.
กินกินกินทุกคนกิน ปอเปี๊ยะกันจ้ะ อยากกินส้มตำกับข้าวร้อนๆทั้งอยากจะกินปอเปี๊ยะ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไร
อืม
กินด้วยกันกินด้วยกัน
อืม Den här sås. Sås.
Nej, inte hela.
Så gott.
อืม
Oj.
Vad gör du?
Vadå?
Han tog en bäng och timsad.
Jag trodde att jag var klar med min vårrulle. Men jag har inte sagt att det är alltså, med.
Du säger att jag ska lyssna på det för att rena min hud. Du säger vaselin.
น้องโยยขี้ใส่ผม
โยนขี้ใส่ผม
Ja.
ทำไมน้องโยนขี้ใส่ผม
Nej, du ljuger för mig hela tiden.
Jag gjorde aldrig någonsin så mål.
Det var ju någon dag sedan.
Mm.
Jo.
Mm. Det är fint. Oh. Mm.
ถ้าไม่หยุดเถียงกันจะเชิญออกข้างนอกค่ะ
Ja, ครับผม
อเล็กอันนี้มันร้อนลูก
Jag vet, men det smakar gott. Mm.
Ja.
ทำไมเป็นตำแตง
กินตำแตงด้วย แล้วก็กินผักด้วยกินปอเปี๊ยะด้วย
อือหือโอ้โหโอ้ผมชอบแบบนี้ชอบผักเค็งเค็ง
อือหือ
ผักก็อีกเม็ดหยิบเอาอันนี้ไปวางทางโน้นกินทุกคนกิน
กินสบายสบาย
นี่โอ้ยนั่นเห็นไหม
อืม
เกือบหล่น
กิน3 ชิ้นแล้ว
กิน3 ชิ้น
Kolla jävla thick den där är.
Ser ut som
Nej, det kan jag.
มันต้องบอกกี่กินอย่าง34
ก็บอก ไม่มีเส้น
ไม่ได้เส้นเป็นถั่วงอก
ไม่ใช่ถั่วงอก
Det är det som brukar hänga påถั่วงอก
มันไปอยู่ในหัวแม่ได้จัง
บอกอ๋อใช่ ถั่วงอกทุกคน
รากถั่วงอก
อ๋อ
ให้อยู่ในหัวแม่ได้ไง
กินผักทุกคน
กินผัก ในนี้ก็ผักเยอะๆเลยไหม ในปอเปี๊ยะทุกคน
Jag föreslår
Det där var konstigt av att jag trodde det kompakt.
Jag tog dig.
Det var det, ja. Okej, det där tyckte jag.
มีซอสมาก
ทำไงให้หกอ่ะ
ไม่รู้
มันใหญ่มากนี่
ไหนอะ
มันเด็ก
เป็น
แค่บอกอะไรทุกคน
มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ต้องพูดกับเพื่อนใช่ไหมทุกคนถ้าผมพูดเราก็จะทำแบบนี้ ทำอย่างนี้เราก็จะใช้มือทุกคน
ใช้มือเยอะเกินไป
ใช้มือแล้วก็ตอนนี้เพื่อนเริ่มทำตามผมก็ผมพูดอย่างนี้เพื่อนจะทำตามอย่างนี้อย่างนี้เอาซะโอเคสมมาไปแล้วก็ทำอย่างนี้เพื่อนจะ
ไม่เวลาเล็กพูดนะเล็กใช้มือเยอะไง
Ja, det är ju så så mycket.
Det er ikke noe bra. มันเยอะไป
มันไม่เยอะไปมันมาbruke.
Jo, bruke. Slapp av og bruke ไม่ใช่ hele tiden bruke yo yo hele tiden der hvor du snakker.
Det är som jag spelar trummor mamma.
มันเยอะสิเขาเพื่อนก็เลยเลียนแบบไง เออ
ชิ้นสุดท้าย
เอ้ยจริงเหรอ
Du har flyttat över den till mig.
Nej, det var
100%. Jag har inte! Eller vet du vad jag hade 9.
อเล็กกินคนเดียว ส่วนเรานั้นดู แม่เหลือ3ชิ้น แม่ทิวเหลือ3พ่อเหลือ2
Men det var bara 7.
Jag orkar inte med.
เช็ดโต๊ะ ให้ทุกเก็บถ้วยเก็บชามเร็วครับ
ต้องเช็ดให้ดีทุกคน
ดูอะไรก็เอามาวางตรงนี้
บอ
วางตรงนี้หมด
นี่หนีทุกคน แค่เราก็จะไปอาบน้ำทำงานบ้าน ทุซีรีส์แล้วก็ไปนอน
ครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย